มาดิจ้า
Four wipeouts in a row.
เฮ้ยอะไร
Dude,
น้องกู
this is getting brutal. Who's the boss around here? Some serious air, bro.
โอเคครับผมก็กล่าวสวัสดีทุกคนด้วยนะผม วันนี้ก็อยู่ผม nonnea นะครับ วันนี้อยู่กับฮีโร่ Thunderbringer นะผม โอเค Thunder ก็แน่นอนครับผมมาเล่นกับกิมมอร์นะ แผ่นนี้กิมมอร์เขาก๊อต คาเคนมันก็กวนตีนเหมือนกันไหม
Well well well
อะไรของพี่ฮะ จบนี่ไปนอนนะพี่
เกี่ยวอะไรกับนอน
เหมือนสมองแบบไง
เกี่ยวอะไรกับสมอง มึงพูดได้ตรงประเด็นเด
เหมือนหลอนนะอย่างนี้ดีกว่า ของขาดเปล่าใครหยุดวะ
หลอนอะไร มอสอะไรวะ
เก็บผ้าฝนจะตกแน่กูว่าแน่กูว่าแล้ว โอเคแล้วผมจะทำเป็นกิมมอร์ชิ้นแรกเลยนะเพื่อน รองเท้ารีมานาแล้วเสร็จก็กิมมอร์เลย แล้วค่อยทำ spell เจาะเวท refresh อะไรก็ค่อยว่ากันไป เฮ้ยมัน wind walk นี่หว่า
ศัตรูหายไป
โอเคยังอยู่
Well well well
อะไรวะพี่ไปแล้ววะพี่
ระวัง
ไอ้นี่หายนะ
ศัตรูหายไป
รูนไหนวะเนี่ย รูนบน
ฮีโร่ศัตรูกำลังไปเลนบน
ผมมีอันตินะพี่ยังไงบอกได้
มีปะมีปะมีปะ
มี แต่คาเค้นได้รูนนะเนี่ย
ศัตรูหายไป
มันวอล์กด้วยนะ6แล้ววะเอากูปะวะไอ้เหี้ย
โดนอันติดิ
อ้าวเหี้ยได้2เลย ดับเบิลดับเบิล
Sweet cutback.
นี่ครับ
Oh, that was gnarly.
เฮ้ยมันจะเอากูเว้ย กลับบ้านดีกว่าเพื่อน เขาก็ยังไม่ไปไหนวะเพื่อน อาจยาแดงแล้วมั้ง โอเคเขายังยืนจมอยู่เราก็จม
มันมีติปะ
ไม่มีแต่กูจะตายโดนผลักชนแน่เลยโอ้โหหักเข้าป้อมวะ ไม่รอดวะ
เกิดเสร็จกด R รัวๆเลยได้สอง
10 วิ ได้เหรอ มันถึงบ้านก่อนเปล่า
Our building is pulling aggro, man.
ทันไหม
ทันซื้อเกิดมาผ่าเลยพี่จริง
กดล้อแล้ว มัน200 250เย็ดลูก
Sweet cutback.
น่าเลย
อ้าวไปได้ข้างบน
ไปได้ข้างบน
เออได้ข้างบนไอ้เหี้ย
อะไรแล้วมั้งสองรอบอย่างเงี้ย
เออสองรอบเลยฮะ เดี๋ยวขอทำเป็นโกดไม้ก่อนเพื่อนเอามาวิ่งจงวิ่งจุกหน่อย
Our building is pulling aggro, man.
มูลเขาหนีมานี่เหรอ คาเค้นหาย
ศัตรูหายไป
Three's a crowd, dude.
แล้วกูก็ต้องกลับบ้านไปแยกรองเท้า เดี๋ยวขอเช็คตรงนี้กัน นี่ไง
ศัตรูหายไป
Four wipeouts in a row.
สวย โอเคผมว่าผมต้องกลับบ้านไปแยกรองเท้า
มาดิ มาดิ เขาตีเหรอวะ
อะไรอะข้างล่างอะ
เออ อ๋อใช่ใช่ใช่เขาตีมา
เออตีสามกดสาม ทีมเรากดสามป่ะ
ไม่รู้ว่ะ
กลับบ้านก่อน ทำกิมมอแม่งเลย กิมมอสเปลพี่ทำกระฟ้าหน่อยเด้อ
ไม่ทำมึงหลอนอะไรนะ กลางก็อยู่ได้ไม่ต้องมา
อยู่กลางก่อนก็ได้
ล่างก็อยู่ได้ไม่ต้องมา
Our building is pulling aggro, man.
เราผ่านรัดอย่างเดียวพอมึงชีวิตมึง
นะชีวิตดีๆเราพารัดพอ
เออ
เดี๋ยววิ่งไปเดี๋ยววิ่งไปเหมือนมันจะไปล่างนะ เหมือนจะไปล่างอ่ะ เดี๋ยวเราช็อตคีไปสักชุนก่อน
อยากบวกว่ะ
ล่างสามเดี๋ยววิ่งไปเดี๋ยววิ่งไปวิ่งไป
ไม่วับมาวะ
ไม่มีน้ำพึ่งวาร์ปกลาง
โดนชิบหาย
กำลังวิ่งไปตายก่อนมันอะ
ตีไม่โดนเว้ยอันตีไม่โดนเว้ย
พี่โดนตันนั่นไง
มันว่าตรงไหนวะไอ้ที่ทำไมมันเห็นกูหมดเลยวะ
อะไรหิวหิวอะไรอะน้อง
ตายปะจะได้แม่นติ
ก็ให้สองอะน้องมาดิ
They're getting axed.
<laughs> รู้ด้วยนะ ผ่านไม่ถึงว่ะพูดได้ไหมเออ
Dude, this is getting brutal.
อ้าว
ก็ให้สองอะน้อง
ระวัง
โดนนกเอี้ยง
เออ ข้าวก่อหัว
กิมมอกิมมอจ๋ากิมมอ เพื่อนว่าตรงไหนนะวาดอะ ตรงนี้ปะ ก็ไม่มี มูลซื้อวาดส้มมาโอเคเรารอแก้เลยเพื่อน
シリアルシンガー。
ดูดิปากเปล่า
ดึงไปแล้วดึงไปแล้วดึงไปแล้ว
โอเคปากหวานเรียบร้อย
Gold for everyone.
アルティメットウォリアーダブルタップ。
ศัตรูหายไป
โอ้เบอร์เซอร์เกิดพี่สบาย ไอซาตีไม่ทันอีก รูนบนว่ะเฮ้ยไอเตี้ยมาว่ะมึงมามึงปักอีกแล้ว
Our building is pulling aggro, man.
ระวัง
ได้มึงปักอีกกูก็แก้อีก
ช่วยบนเด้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 
เดี๋ยวขอแก้วาก่อนเล่นกับมันก่อนปักฟ้าแม่งเลยเพื่อนขี้เกียจใช้ skill ละ
ศัตรูหายไป
มาเดี๋ยววะจาน
กำลังวาร์ปไปด้วย
เฮ้ยเยอะเกิน กี่ตัวไปเนี่ย10 ตัว
เออมี ulti แล้วแต่ไม่มีตัวไหน
บน ต่อยมาปึ๊บ
Who's the boss around here?
ไอ้นี่มา
Our building is pulling aggro, man.
ระวัง
ออกได้เปล่า
ได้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 ดึงไป
ระวัง
โอเคเล่นได้นะไพโลมาแล้ว มีคนตัดรูนล่างไว้รูนบนไปยังวะ
คลิปล่างไม่ได้คลิปล่าง
พี่ทำอะไรจอเกาะหรือ BKB
Dude, Hellborn Freddy's destroyed Legion
ไม่ทำ BKB
BKB อะหรือจอเกาะ
Tower.
BKB ดิ
ตรงนี้ไม่มีหวาด มานาน้อยว่ะเฮ้ย ป้อมเลย
Dude, the Legion Freddy's destroyed Hellborn Tower.
You and I are gonna be real good friends.
มันเป็นติปะ
ไม่มี เพิ่งใช้ไป มันไปอีกแล้ว
ระวัง
3 อันแล้วนะหวาดตรงกลางน่ะไปแก้ได้ปะ ผมได้กิมมอก็อันนี้ต่อเลยเพื่อน สเปล
ไม่ทำเรียนตีไปเลยเหรอออกมาอย่างเงี้ย
ไม่เอาเอาสเปลมันต้องมีสเปลด้วยสเปลก่อนค่อยเรียนติ
อ๋อ
รูนล่างว่ะ รีเจน
ระบบ
อย่าดีกว่าไอ้น้อง
พี่ทำ BKB เลยเหรอ ทำไมรำคาญตัวไหน
ทั้งหมดแหละ เดี๋ยวสกิลเวท
แต่แฮกมันทะลุนะทำกระทาฟ้าว่ะ
โอ้แฮกคนเดียวไม่เป็นไรหรอก
ตัวพี่ก็บาง
ถึงได้ออกสตรีมบูทมา
ตีวาด ไปไหนวะคาเคนบิงยังโอเคยัง แต่เบอร์เซอร์ก็มีของอยู่อะ
Our building is pulling aggro,
ได้แหละ
ได้พี่เอาล่างเลย
man. Dude, the Legion Freddy's destroyed Hellborn Tower.
จะได้แล้วเอ้ยเพื่อนเจอ มันไปไหนแล้วนะอ๋อบิง
แค่ดัก
อาจจะต้องเล่นเจดนะเดี๋ยวค่อยไปแยกรีมานาออกเป็นเจดรักษาระยะเอาเพื่อนเรา เมียนติ อยู่อะ
Dude, the Hellborn Freddy's destroyed Legion Tower.
ได้ปะล่ะ
Freddy's destroyed Hellborn Tower.
ไม่ตายวะโอเคสวย
Serial killer. Ultimate Eater.
Leaving them in the surf.
Double serving.
ผ่าไม่ถึง
ไม่รู้ กูแครี่รับ
We're totally frozen, dude.
ติด ตายดิวะ
Ripping it big time, the nose.
พี่ซูมมา
<laughs> What an ass clown.
ปัง มาเราได้กิมมอแล้วเพื่อนกดใช้จะบวกความเสียหาย 30% นะผมทุกอย่างนะ ทั้งกายภาพทั้งเวท
ไม่โดน
ระวัง
ขอเช็คว่าแบบ โอเคปลอดภัยยืนได้
นอรีมาไหน เอาขวดมาสักจึงดิ
จึงเด้อ
จึงเดียวพอ
อ่ะวางไว้ในป่า
เดี๋ยว
เฮ้ยวาด
ระวัง
คืนละ
ตรงนี้มีฟ้าตรงนี้มีฟ้านะระวังนะ
อยากบวกว่ะ
เหมือนกัน เขาก็ทำเชิงอยู่นะ
ไม่หาแล้วกูตอนนี้อยากบวกมากๆ
เฮ้ยบิงว่ะมูนบิงว่ะมูนเล่นได้นี่แน่เลยเวทแน่เลย
สายฟ้า คือก็มงคลมงคล
ชื่ออะไรวะ เหมือนทีมเขาจะรอเปิดนนกับพี่อะพี่
ตายหมดเลย
นี่ไง นะใส่ไว้ให้เต็มที่แล้ว เฮ้ยมันดึงออกมาได้อย่างเงี้ย ดูดเลือดก่อน
มาดิมาดิ เคยกลัวปะล่ะมาดิ นี่เดี๋ยวดิ
タップ。もう好きになった？
มูนแม่งโหดจัดเลยเฮียบิ๊กแมนติ
กระโดดมีเลไป10วิ
Dude, the Legion Freddy's destroyed Hellborn Tower.
กิมมอได้ดีกว่า
ฮะ
สูงไว้ขึ้น
ซูมไปขึ้นเหมือนโดนไอ้ที่ไอ้นั่นก็คือเอากลับมาให้ได้ใช่ไหมเอาคูลดาวคืนมา ไม่ทันว่ะเพื่อน ได้อยู่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแลกแลกได้
Wipe out!
ตรงนี้ไม่มีหวาด โอ้รูนโปรดเลยแยกล่าง
シリアルシンガー。
เยอะไปปะ
ไอ้สัส
ไม่ตายแล้ว
ได้เลย ได้เลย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 
ไอ้เหี้ยมันมีรูนแยกล่าง
เข้าปะทะตรงนี้
ตัวม่วงแม่งเท่ดีว่ะมีอันตีอยู่ แต่เมื่อกี้กดกี่มอไปละ
ได้เลยได้เลยได้เลย
เฮ้ยมึงมันมีออร่าอะไรวะน่ะ
Three's a crowd, dude.
เรียบร้อยพี่โดน
คุณบ้า
<laughs> What an Three's a crowd, dude.
ปัดหน้าแน่
นิดเดียวโอ้โห สโลอะไรวะ ไฟโดนไฟบรรลัยกันมันสโลอะ
อะไรกันสโล
ระวัง
คาเค้นมาแล้ววะ
ระวัง
ผ่ามันบอกให้ผ่าตรงนี้ระวังเนี่ย ไม่มีนี่ว่ะ
แก้ไปแล้วไม่รู้เมื่อกี้นึงก็พามั่วหมดแล้วเมื่อกี้ ไหนๆคาเค้นโผล่หน้าแล้วปลาหมึก
ได้มันดิ
ล่อเจดเลยดีป่ะ เจาะเวทเจดแค่นี้อะรีเฟรช ไอ้นั่นโดนปะนะ นั่นไง มูลมันมีไอออนละอ๋อคาถาฟ้าใช่ไอ้นั่นให้ ไอ้นั่นมันให้คาถาฟ้าไปพี่ไอ้แฮก
ไม่เป็นไร
ให้มูลแล้วก็ต้องระวังหน่อย
เข้ามาอันติ BKB ส่วนหน้าแค่นั้นแหละจบ
ขอลุ้นนะ ทำเจดรักษาระยะไกลๆดีกว่า
Well well well
มีอันติอยู่นะ หารีเฟรช
ไม่คิดว่าตายวะ
รีเฟรชดีกว่าไปรีเฟรชแม่งเลยแรงๆสองรอบไปเลย
ปานไปซะ
มูลทำกูว่ามันทำรีเฟรช
เอา มาดิจาน
เพื่อนเล่นหลัง
シリアルシンガーダブルタップハットトリック。
เออ
Four wipeouts in a row.
เออ
Sweet comeback.
ไงล่ะมึง
Dude,
ลูกน้องกูเอง
โป๊ะ
this is getting the news.
โป๊ะ
<laughs> What an ass clown. Who's the boss around Catching some serious air, brah.
Clown.
หมด
เติมตี้ให้
ตี มูนันตียัง มันมีติดพิษด้วยนะเพื่อน มันเลยแรงมากนะ ฮันไง จะได้รีเฟรชแล้ว คลิปล่างไปแล้วอีกพะโลกูไปแล้วอ้าวไอ้นั่นนี่ว่าโกลเด้น รูนบนนี้กูนี่ไม่เคยถูกรูน มูลมาว่ะ เหมือนจะไปล่างนะ ล่างระวังนะ น่ะมาแล้วโอ้โหโดนเต็ม พี่นุมาเฮ้ยมาไฟ
ตีดาวน์โหลดนี่เหรอ
ชิวยังวะ
レジェンダリーダブルタップ。
มูลแม่งมาว่ะ นี่อยู่นี่
รอนะเล่นนะ
โอเคสวย แฮกมันสาดแล้วพี่มูลมาจะอันติไปแล้ว
ไม่เป็นไรพี่บีบีอยู่ มึงเอาควรระวัง
จะได้ รีเฟรชละ
Our building is pulling aggro, man.
ที่อะไรกันอันติมูได้บ้างวะ
มุมนั้นระวังเลย อะไรนะ
มันเป็นเวทใช่ปะ มันเป็นเวทใช่ปะ
อันติมูลมันเป็นเวทใช่ไหม
ใช่ครับ BKB กันได้
ใช่ใช่ใช่เวทบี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  มาดิ
เอามูลกลับไปพี่
หมดแล้วแต่
โหคุณสี่ป่ะ คุณสี่คุณสามเลยเมื่อกี้
Sweet, sweet revenge.
เอาดิเป็นไงคุณสอง <laughs> ไปมีรีเฟรช
ชีวิตแค่โดนทำลาย เป็นเวลบักไว้นะกูมันกูได้เวลเยอะจังวะ เอาเดี๋ยวดิมันออกของอย่างนี้มันบางมีของกันเลยเนี่ยกันเวทชิ้นเดียวชาแมนเนี่ยเล่นหน้ามันดี
ก็ ตัดไว้ให้ทิ้ง
อะไรของมูนอ่ะ
ข้างหลังยังมีหลังอยู่
เด็กๆไปน้อง
ซูม
บ้ากูนึกว่าเจ๋ง
ตาย
โอ้ยเจ็บไหมน่ะ
<laughs> What an ass clown.
โอเคกิมมอผมใช้ได้ยังใช้ได้ต่อนะเพราะเรารีเฟรชมานะ
เฮ้ยอย่าพึ่ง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 
แล้ววะ ฟินกูอยากโชว์เฮียอะไรของ
Dude, the Legion Freddy's destroyed Hellborn Tower.
แฮกนะพี่
เอ้าแฟดเข้ามาอย่างนี้
คาเคนจะเข้านะ
ไอ้สัตว์
ว้า นี่ขจัดไป3แล้วเหรอ
ปล่อยที่เขาเล่นกันไปใช่ไหม
คนยิงที่บ้าน
โอ้ยเบอร์เซอร์กูเก็บหมดอ้าว
シリアルシンガーダブルタップ
แม่งมีดคูณ
Oh, that was gnarly. The Legion Freddy's
Vengeance is
แล้วแต่พวกมึง
destroyed Hellborn Tower.
mine. A gruesome twosome.
ชิบหายแล้วพี่
Our building is pulling aggro, man.
หนีไม่ได้ชีวิตกูอะชีวิตกูคือการยิง
ไปไปไปวิ่ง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 
ไม่วิ่งบวก
เอาดิบวกแม่ง แล้วก็ทำอะไรต่อไม่ได้แล้ว
มันมีถามปะ
<laughs> ไม่มี5 วิ
เฮ้ยตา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 ย
5 4
ไม่ตายไม่ตายยายอะบ้าน
3 มูนว่าอันติมันใกล้จะมาแล้วพี่
ไม่เป็นไรพี่ชิวอยู่แล้ว
นั่นไง แล้วมันวิ่งหากูไอ้เหี้ย
ร้อยกูโดนแม็กมีดสู้เลยแล้วกัน
<laughs> What an ass crowd, dude.
ยิงไว้ยิงไว้
Sweet cutback.
มูลสายสัมพันธ์
ถอยถอยถอย
มูลสายสัมพันธ์ เหี้ยวาส้มมันคูลดาวนานจังวะ
ออกรองเท้าอีกข้างได้ป่าวะ
ทำไมวะ จะได้ครบใช่ไหม
มันจะได้เท่ๆ เออมันจะได้เท่ๆ
Our building is pulling aggro, man.
เอาอีกข้างแล้วกัน
พี่นุกูชิวไล่เหี้ย
นี่คือการโยน
อ้าวแต่เมื่อไหร่เนี่ย
ระวัง
เรียบร้อยกู เฮ้ย
ไม่ตายมึงดูดเลือดแรงเว้ย
แต่ไม่ได้ดูด
เอา เลี้ยงเลือดดูดิ
เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ
กินยา300 กัน
ไม่กินแล้ววะ อะไรวะไม่ดียังวะ
ปะขึ้นดีกว่าปะจบกันดีกว่า อีก10 วิมี2อันติ ลองใช้แม่ง2 รอบเลยไหม
นี่เหรอ คิดอยู่ว่าจะ
นี่มูนกูทำอะไรนูกูนึกว่าทำ BKB
เฮ้ยไม่เอาดิ โอ้โหคูณ3
มีใครเล่นไหม
เอาไว้ที่ เออ ตายยังเขียด
Gold for everyone. 4 wipeouts in a row.
เฮ้ยจับขา
What an ass clown.
5,000 เมตร
ไม่ได้
Gangbuster took out the Hellborn's barracks.
วิธีใช้คือยังไงวะ เป็นในหมวดหมู่ของ เรา
Gangbuster took out the Hellborn's barracks.
ตรงนี้ไม่มีหวาดใช่ไหมเอ้ยเชี่ยเอาฟ้าช่างมัน ผมใช้ไป2อันติแล้วนะ
เอาไปเป็นไงแบบว่า
ผมอันติไป2รอบแล้วนะได้มั้งเบอร์เซอร์ยังมี BKB อยู่อะ
แม่มันจะหอมฉุย
ตีไปเพื่อน
รูบี้ดีใช่
มันติดพิษอยู่ ตายปะวะ
ขอบ
เรียบร้อยคูณเท่าไหร่วะนะ
Dude, the Legion Freddy's destroyed Hellborn Tower.
แม่งมิมันคูณดีจังวะ ฆ่าแม่งมิดอยู่
They're getting axed. <laughs> What an ass clown.
อ้าว
Dude, this is getting brutal.
มึงมันคนชั่วนน
Sweet cutback.
ชิปหายแล้วโดนกระทาฟ้าด้วย
Who's the boss around?
ได้แค่นี้วะพี่
Fucking the nose.
ฆ่ามันที่พี่ชายฆ่ามันพี่ชาย
もういじめないで。
มึงดูฟิตโง่ๆของกูให้ดีมึงดูรองเท้ากูด้วย
ไปยืนตีแหลกไป เพื่อนโดนเว้ย อันตีไปก็ไม่ตายวะ พี่ผมว่าพี่ต้องทำดีๆแล้วพี่
Dude, the Legion Freddy's destroyed Hellborn Tower.
เกมพลิก
อะไรวะนนท์
ว่าพี่ต้องออกของดีๆแล้วกันมาแล้วเกมพลิก ออก จอกไอ damage มาสักอันได้ปะวิงโบปะล่ะ
ที่ว่าจะทำไม่นี่จะทำให้เปอร์
เดี๋ยวรอไปพร้อมกัน น่าจะจบได้แล้ว ง่วงว่ะเฮ้ยบนนู้น
เอาดีๆแล้วใช่ไหมเล่นดีแล้วใช่ไหมโอเค
ระวัง
ไปจบเอ้ยพี่กลางไหมไอ้เหี้ยนี่หนูว่ะ
หนูเยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย
ใช่เอามากันผมนี่แหละ
พี่ฟาร์มก่อนแล้ว
เราต้อง เราวิ่งบนกัน เอาบน ของฮันเดอร์มันก็มีแค่นี้ผมรู้จะออกแล้วล่ะ เก็บซื้อเกิด
ลืมสเปลซันเดอร์เปล่า
มีแล้ว มีทุกอย่างแล้วเนี่ย
ไป go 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 kill him kill him
แยกกระทาฟ้าแต่ กระทาฟ้าแบบไม่อยากเอา
come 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 come
อ่ะตัดไปให้ทิ้ง อ่ะอีกที สวยไม่ตายแล้วบ้างหลังเจ็บหมดเลยนะ
ไปสองได้สอง
ไปขึ้น งงปะเป็นไงล่ะงงปะ
นี่มันดีลูฟี่นี่วะ
ดอฟฟี่ มันดอฟฟี่
เพื่อนพี่น้องพี่มันดีลูฟี่ไง ชื่อมันคล้ายๆกันเลย
อ๋อ พี่จะออกอะไรไฮเปอร์
มึงเกณฑ์ทหารปีไหนวะนนท์ปีหน้าปะ
ปีนี้แต่ผ่อนผันมาแล้ว
โอเค
ปีนี้แต่ผ่อนผันมาแล้ว เอ้ยมูนใส่วะ
シリアルシンガーアルティメットウォーリアー。
Gold for everyone.
นี่ก็งงไปทั้งเกมอีกแล้ว
เออนี่ก็งงทั้งเกม เออไอเตี้ยไอเตี้ย เอ้ยช็อตได้
กระตุกจิตกระชากใจ
ฆ่ามันพี่ฆ่ามัน ไอ้คีปนี่ เดี๋ยวขอเช็ควางนี้ก่อน
โชคดีตรงที่ว่าแบ็กมิไม่มีเจดถ้าเจดนี่กูล้มไปตั้งนานแล้วเนี่ย
เออใช่
เอ๊ะมึงยังไงวะเนี่ยฮะไอ้เตี้ย
ตีวาเดี๋ยวนึง แก้แค่ฟ้าเอ้ยแค่ส้มปะ
シリアルシンガーダブルタップ。
โอ้โห ไอ้คาแคร์
คาเคน
アルティメット
เออ ตายไป
โจมตีสิ่งก่อสร้างนี้
ตัง7,000
What an ass clown.
ไปคนเกมให้กันไหม เล่นฟินโยนก็เก่งดีเหมือนกันนะเนี่ย
ไอ้แล้วติดด้วยนะไอ้เหี้ย โอเคเพื่อนนะ เกมนี้ Thunder กิมมอประมาณนี้นะผมก็
Dude, the Legion Freddy's destroyed Hellborn Tower.
ช่วงนี้กิมมอมันก๊อตนะเอออย่าให้ Thunder มัน ได้เล่นเลย
Gangbuster took out the Hellborn's barracks.
ไปแล้วผมฝากกดไลค์กด Subscribe ใจผมด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมไปแล้วบ๊ายบาย